بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الكريم محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ศรัทธาชนผู้มีอีหม่านที่รักและเคารพทุกท่านนะครับ คำว่าบารักัตความจำเริญนะครับ มันเป็นสิ่งที่ดี เป็นสิ่งที่สุดยอด ถ้าเกิดขึ้นกับใครนะครับ ความมีบารักัตความจำเริญในตัวของเขาก็จะมีขึ้นมากมาย ไม่ว่าจะเป็นความเจริญในด้านของจิตใจ ความจำเริญของร่างกาย ปลอดภัยจากนะครับโรคภัยไข้เจ็บ ความจำเริญทางด้านของสุขภาพพลานามัยนะครับ ร่างกายแข็งแรง ความจำเริญเกี่ยวกับเรื่องของการดำเนินชีวิตอยู่ในครอบครัว ครอบครัวมีความสุข ไม่มีปัญหา ไม่พบกับสิ่งต่างๆ นานาที่จะมาเป็นปัญหาเกิดขึ้นกับครอบครัวนะครับ นี่คือบารักัตเล็กๆ น้อยๆ ที่นำเสนอ บารักัตจะเกิดขึ้นได้หลายทางหลายวิธีการมากมาย แต่วันนี้นำเสนอหนึ่งวิธีการ ซึ่งท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้สอนท่านอานัสอิบนิมาลิกไว้นะครับ ง่ายๆ เอามาดูกันนะครับ อันอานัสอิบนิมาลิกรอฎิยัลลอฮุอันฮุ รายงานจากท่านอานัสอิบนิมาลิกรอฎิยัลลอฮุอันฮุบอกว่า กอลาลีรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ท่านรอซูลได้สอนกับฉันนะครับ สอนไว้ไง ยาบุนัยยะ โอ้ลูกรักเอ๋ย คือถ้าอานัสอิบนิมาลิกเนี่ยเป็นเด็ก เป็นเยาวชนคนที่ว่าเป็นเด็กนะครับ ท่านรอซูลก็บอก โอ้เด็กเอ๋ย อิซาดะคอลตะอะลาอะฮลิกะ เมื่อท่านเข้าบ้านนะครับ ฟะซัลลิม จงให้สลาม เวลาเขาเข้าบ้าน อัสสลามุอะลัยกุมนะครับ เข้าบ้าน ฟะซัลลิม ยะกุนบารอกะตัน มันจะเกิดความบารักัต เกิดความจำเริญ อะลัยกะ กับท่านนะครับ วะอะลาอะฮลิกะ และครอบครัวของท่าน หมายถึงว่าเวลาเราให้สลาม อัสสลามุอะลัยกุมเนี่ยนะครับ ยะกุนบารอกะตัน มันจะเป็นความจำเริญ เป็นบารักัตให้กับตัวคนให้ด้วยนะครับ เราเข้าบ้าน เดินไปถึงบ้าน อัสสลามุอะลัยกุม จะมีคนอยู่ไม่อยู่ไม่รู้นะครับ เราให้สลาม ยะกุนบารอกะตัน มันจะเป็นบารักัต เป็นความจำเริญให้กับท่านนะ วะอะลาอะฮลิบัยติกะ และเป็นความจำเริญให้กับครอบครัวของท่าน ครับนี่ก็คือทางหนึ่งนะ ประการหนึ่งนะครับ ที่จะทำให้เกิดความจำเริญขึ้นในครอบครัว คำว่าความจำเริญก็อย่างที่บอกไปโดยคร่าวๆเล็กๆน้อยๆนั่นก็คือความสุขนะครับ ไม่ว่าจะเป็นส่วนตัว ไม่ว่าจะเป็นครอบครัว ไม่ว่าจะเป็น สังคมของพวกเราความจำเริญจะก่อเกิดขึ้น แต่สิ่งที่อยากจะย้ำเตือนไว้ตรงนี้นิดนึงนั้นก็คือสิ่งเหล่านี้มันเป็นสิ่งที่ประกอบขึ้นมาบนหลักเดิมเราจะต้องมีอยู่นะครับนั่นก็คือหลักของการมีจิตใจที่ให้เอกภาพต่ออัลลอฮ์ให้เตาฮีดต่ออัลลอฮ์ นะครับแล้วก็เป็นจิตใจที่ไม่ตั้งภาคีต่ออัลลอฮ์ไม่ยึดใครมาเทียบเคียงอัลลอฮ์ และประการต่อมาก็คือต้องมีละหมาด5เวลา ถ้าเรามี2อย่างเป็นตัวหลักเป็นเสาหลักเป็นพื้นหลัก ทำอะไรก็จะเกิดความจำเริญขึ้นแต่ถ้าเราไม่ได้ทำเสาหลักเราชิริกต่ออัลลอฮ์เรา นะไม่ละหมาดแล้วเราจะมาให้สลามแล้วจะเกิดบารักัตมันก็คงจะยากนะครับคงเป็นไปไม่ได้เพราะว่าสิ่งเหล่านี้มันจำเป็นต้องมีฐานรับฐานรับที่สำคัญที่สุดก็คือการให้เอกภาพต่ออัลลอฮ์และไม่ตั้งภาคีต่ออัลลอฮ์แล้วก็มีละหมาด5เวลา แน่นอนนะครับบารักัตจะเกิดขึ้นกับเราด้วยการให้สลามเมื่อเข้าบ้านนะครับบารักัตจะเกิดขึ้นกับตัวเราและก็ครอบครัวของเรานะครับแล้วก็ พ่อแม่ของเราด้วยวะบิลลาฮิตตอฟิกวัลฮิดายะฮ์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์